สวัสดีครับ สองตัวล่างครับผมสามตัวบนเราหากันมาหลายคลิปแล้วนะครับ ก็สองตัวล่างครับ รอบแรกนะครับ ก็ใช้หลักหน่วยนะครับของสองตัวล่างนะครับ บวกด้วย หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เก้าครับ บวกด้วยเก้า สามครั้งนะครับ ผมก็ใช้เก้าคูณสามเลย จะได้ไม่ต้องเขียนเยอะนะครับ แล้วก็บวกเก้า บวกแปดปิดท้ายบวกสอง ผลที่ได้นะครับ เท่ากับห้าสิบห้า ดึงเลขท้ายมาตัวเดียวครับ คือห้า อีกรอบหนึ่งนะครับ เก้าครับ บวกด้วยเก้าบวกกันสี่ครั้งนะครับ ก็ใช้เป็นเก้าคูณสี่ แล้วก็บวกด้วยเก้าอีกหนึ่งครั้ง ปิดท้ายด้วยบวกสามนะครับ ผลลัพธ์นะครับ เท่ากับห้าสิบเจ็ด ลองกดเครื่องคิดเลขตามได้นะครับ ดึงตัวท้ายมาครับ ก็คือเจ็ดนะครับ เลขที่ออกนะครับ งวดต่อไปก็คือห้าเจ็ดนะครับ ก็เข้านะครับห้าเจ็ดนะครับ คำนวณต่อเลยนะครับ สี่นะครับ บวกด้วยสี่ สามครั้งนะครับ บวกศูนย์ ไม่คิดนะครับ แล้วก็บวกเจ็ดปิดท้ายบวกสอง ผลลัพธ์นะครับ เท่ากับยี่สิบห้า ดึงเลขท้ายมานะครับ คือห้า ต่อไปครับ สอง บวกด้วยสี่ สี่ครั้งนะครับ บวกด้วยแปดปิดท้ายบวกสาม ผลลัพธ์นะครับ เท่ากับยี่สิบเก้า ดึงเก้ามานะครับ ตัวท้ายนะครับ เลขที่ออกนะครับ ก็คือ ห้าเก้า นะครับ ก็เข้าอีกแล้วนะครับ สูตรนี้ คำนวณต่อเลยนะครับ สาม บวกด้วยเจ็ด บวกกันสามครั้ง บวกแปด บวกเก้า ปิดท้ายบวกสอง ผลบวกรวมกัน เท่ากับสี่สิบสาม เลขท้ายก็คือสามนะครับ ต่อไปครับแปด บวกด้วยเจ็ดบวกกันสี่ครั้ง ก็คือเจ็ดคูณสี่ บวกด้วยเก้าปิดท้ายบวกสาม ผลบวกรวมกันได้สี่สิบแปด ดึงเลขท้ายมาก็คือแปดนะครับ เลขที่ออกนะครับงวดถัดไปนะครับสามแปดนะครับ เข้าอีกแล้วนะครับสูตรนี้ คำนวณต่อเลยครับ แปดนะครับ บวกกับหกบวกกันสามครั้ง หกคูณสาม บวกด้วยศูนย์นะครับเราไม่เขียนนะครับแล้วก็บวกแปดปิดท้ายบวกสอง ผลบวกได้สามสิบหกนะครับ เลขท้ายก็คือหก ต่อมาครับสองนะครับ บวกด้วยหกบวกกันสี่ครั้ง ก็คือหกคูณสี่ บวกห้าปิดท้ายบวกสาม ผลบวกนะครับเท่ากับสามสิบสี่ ดึงเลขท้ายมาคือสี่นะครับ ก็ คำนวณได้หกกับสี่นะครับ มีหก มีสี่นะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ลองดูนะครับเป็นสูตรการคำนวณนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ